ก็ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องซักผ้า ซัมซุงนะครับ โมเดลก็คือ WA85G5 นะครับ รุ่น 6.5 กิโลกรัม อาการมันก็คือ ซักได้ ไม่ปั่นแห้งแล้วก็ไม่เดนน้ำครับ คือเครื่องนี้ผม เช็คเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการก่อนนะครับ คือเราเปิด ในสภาวะ ปั่นแห้งมอเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานครับ อันดับแรกเราก็ถอดแยกตัวนี้ออกมันจะมี2เส้นครับ เราจะเช็คว่าเวลาเรา สั่งงานที่บอร์ด ไฟจะมาเลี้ยงมอเตอร์ตัวนี้ไหม ครับ แล้วก็ กดคำสั่งที่ แผงบอร์ดนะครับ ในสภาวะปั่นแห้ง ไฟต้องออกจากตรงนี้นะครับมาเลี้ยงมอเตอร์ ก็เรามีมิเตอร์ก็มิเตอร์วัด ถ้าไม่มีมิเตอร์ก็ ใช้หลอด ตู้เย็นครับหลอดไส้ หลอดตู้เย็นก็220 โวลต์นะครับ แล้วก็มา จำ2เส้น จำเส้นไหนก็ได้ ทีนี้เราก็กด ปั่นแห้งดู ว่าหลอดติดไหม ถ้าหลอดไม่ติด ก็แสดงว่า เป็นที่แผงบอร์ดครับ เครื่องนี้ ผมทดลองเอามิเตอร์วัดแล้ว ไฟไม่จ่ายมาที่มอเตอร์ ผมก็ได้ทำการรื้อบอร์ดมาเช็ค ถ้าเราจะแกะกาวตรงนี้ มันก็ลำบากหน่อย แล้วก็เสี่ยง จากการ ที่ปิ้นวงจรจะขาด ไอซีขาเล็กๆก็จะขาดวงจร ผมก็เลยใช้ ใช้ตัดช่วงนี้เอาเลย ใช้ตัดช่วงนี้ มันก็จะดีกว่ากัน ถ้าเรารื้อแผงตัวนี้ออกมาทั้งหมด ก็ไม่แน่ว่าแผง ลายปิ้นวงจรเล็กมันเนี่ย มันจะขาดตัวนี้จะปลอดภัยกว่า ผมได้ทำการเช็คครับ จุดมอเตอร์มันจะเข้าเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับ เส้นสีเหลือง อีกเส้นก็จะเข้า เส้นสีดำ นะ นี่ครับ จุดมอเตอร์ นะครับลายปิ้นจะมาหา R ตัวนี้ เช็คดูแล้ว R ตัวนี้ขาด 520 โอห์ม ผมก็เลย หา 520 ไม่ได้ก็ หา R มาต่ออันดับ หรือต่ออนุกรมให้ได้ 520 แล้วก็เช็ค ไตแอกตัวนี้ก็จะช็อต เปลี่ยนไตแอกตัวนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง ครับ ก็กดสั่งงาน ปรากฏว่า มอเตอร์ดินน้ำตัวนี้ดึงไม่สุด มอเตอร์จะลูด ดึงไม่สุด ดึงไม่สุดก็ไม่ทำงานอีกครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมอเตอร์ ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ยังไม่ได้ทดลองดูเลยเนี่ยซ่อมแผงเสร็จแล้วก็มาเช็คดูมอเตอร์ ตัวนี้ ถ้าเราซ่อมเสร็จนะครับ เราก็ต้องหากาวมาแปะแล้วก็มาจัดวงจรให้สวยๆกว่านี้อันนี้ทดลองเฉยๆนะครับ จัดวงจรให้สวย อันนี้ทดลองเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะ ทำการแปะช่วงนี้ แล้วก็มาแปะตรงนี้แล้วก็จัดวงจรให้มัน เรียบร้อย เวลาเราประกอบ มันจะได้ไม่ช็อต เดี๋ยวหาวิธีทำให้สวยๆ ตัวนี้ก็ทดลองไปก่อนว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ครับ มอเตอร์ตัวนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนเข้าไปตัวใหม่แล้วครับ เปลี่ยนตัวใหม่แล้วเสียบปลั๊กเข้าไป เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าปั่นแห้งก็โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันนะครับ จัดที่ก่อน หาอะไรมาลองไม่ให้มันช็อตก่อน แปะไม่ให้มันช็อต แปะอะไรเอาไว้เราจะได้วาง ง่ายแล้วก็ทดลอง ถ้าปั่นแห้งก็โอเค ใส่ไฟมาลง เดี๋ยวไปหาของมา กดก่อนนะครับ ฝามันอยู่ตรงไหนเนาะทีนี้ เอาฝาก่อน กด power แล้วก็ กด มาที่ ปั่นหมาดนะครับ ไฟยังไม่ได้เปิดเลย คำสั่ง power นะครับ แล้วเราก็มากดที่ ปั่นหมาด กดที่ปั่นหมาด แสงไฟมันก็ จะเข้ามาที่ปั่นมา แล้วก็กดคำสั่ง เริ่ม จะอยู่ตรงนี้ครับคำสั่งเริ่ม รอสักครู่ รอสักครู่ ว่ามันจะปั่นไหม อ้าวโอเค เสียงปั่นมาแล้ว ใช้ได้นะครับนี่ สรุปก็คือ เครื่องนี้จะเสีย2อาการ ไตแอกแล้วก็ R เสีย แล้วก็มอเตอร์ เดนน้ำ ดึงไม่สุดนะครับ มอเตอร์เดนน้ำดึงไม่สุด โอเคแล้วครับ เครื่องซักผ้าซัมซุงไม่ปั่นแห้ง ถ้าใคร ซ่อมอาการนี้ก็ลองเช็คเหมือนผมดูนะครับ ก็คลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากร้านสมัยทีวีนะครับ ขอบคุณครับ